กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
อ่าข้อที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบสาม เนาะ พาวถมที่ดิน พาวถมดินในที่แปลงหนึ่งไปแล้ว สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่นะคะ หรือว่าสองไร่ครึ่งนั่นแหละเนาะ จะต้องถมอีกเท่าไรจึงจะเต็มพื้นที่ สามเศษสองส่วนห้าไร่ อ่า วิธีคิดนะคะ มีที่ดินทั้งหมดเนี่ย สามเศษสองส่วนห้าไร่นะ ตรงนี้เป็นที่ดิน สามเศษสองส่วนห้าไร่นะคะ แล้ว เราถมไปแล้วทั้งหมด จากสามไร่กว่าๆเราถมไปแล้วสองไร่กว่าๆฉะนั้นตรงถมไปแล้วเนี่ย อ่า ให้ยาวหน่อยนะ ตรงนี้นะคะ สองไร่ครึ่ง แล้วเขาถามว่า จะต้องถมอีกเท่าไหร่ถึงจะเต็มพื้นที่ตรงนี้ วิธีการทำทำยังไงลูก เราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ลบกับที่เราถมไปแล้ว ใช่ไหม ก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้นะ พื้นที่ที่เหลือนะคะ เหลือเท่าไหร่ถึงจะเต็มเนาะ ตรงนี้นะคะ หาตรงนี้นะ อ่า เท่าไหร่ถึงจะเต็มนะคะ อ่า นี่นะ อ่า วิธีทำนะคะ วิธีทำ พราวถมดินในที่ดินแปลงหนึ่งไปแล้ว พราวถมดินไปแล้วก็ได้นะคะ ไปแล้ว สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่ นะ แล้วที่ดินมีพื้นที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ดิน มีพื้นที่ค่ะ สามเศษสองส่วนห้าไร่ ดังนั้นพาวต้องถมอีกเนาะ ดังนั้น พราว ต้อง ถมอีก ถมอีกเท่าไหร่เราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ลบกับพื้นที่ที่เราถมไปแล้ว อ่ะ เวลาลบจำนวนคละ เราต้องแปลงจำนวนคละเป็นอะไรก่อนลูก เศษเกินนะคะ ล่างคูณข้างบน ห้า สาม สิบห้า สิบห้า บวกสอง เป็นสิบเจ็ด ลบด้วย สอง สอง สี่ บวกอีกหนึ่ง เป็นห้า อ่ะ ต้องลบต่ออีกบรรทัดหนึ่งแล้วแหละนะคะ สิบเจ็ดส่วนห้า ลบด้วยห้าส่วนสอง ส่วนต้องเท่ากันก่อนถึงจะลบกันได้ ทำส่วนให้เป็นสิบลูก ตรงนี้คูณสองเข้าไป ตรงนี้คูณห้าเข้าไป ฉะนั้นฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนมันเท่ากันแล้วนะ ส่วนเป็นสิบแล้วนะ อ่ะ ฝั่งซ้ายด้านบนค่ะ สิบเจ็ดคูณสองก็ได้ สามสิบสี่ส่วนสิบ ลบกับฝั่งขวา ห้า ห้า ยี่สิบห้า ส่วนสิบ เอาใหม่นะ ได้ สามสิบสี่ส่วนสิบ ลบกับ ยี่สิบห้าส่วนสิบ อ่ะ ส่วนเท่ากันแล้วค่ะ ส่วนเท่ากันแล้ว ต่อไป สามสิบสี่ลบยี่สิบห้าได้เก้าลบเก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ก็ตอบเลย ข้อนี้ก็เลยตอบว่าต้องถมอีกนะคะ เศษเก้าส่วนสิบไร่ อ่ะ เรามาต่อด้วยข้อที่สองนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ย พ่อเดินออกกำลังกายเฉลี่ยชั่วโมงละ สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตร วันนี้พ่อเดินออกกำลังกายเศษห้าส่วนหกชั่วโมง พ่อเดินออกกำลังกายได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ เอาละ เดินออกกำลังกายได้ห้าส่วนหกชั่วโมง ฉะนั้นเราก็วาดบาร์โมเดลออกเป็นกี่ส่วนลูก หกส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่พ่อเดินออกกำลังกายได้ห้าส่วน คือตรงนี้นะคะ อ้าว แล้ว ทั้งหมดเนี่ยคือระยะทางที่พ่อเดินเฉลี่ยเนาะ ระยะทาง สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตร ใช้ในการเดินหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เท่านี้นะ เขาถามว่าพ่อเดิน พ่อเดินออกกำลังกายได้ระยะทางเท่าใดนะคะ อ่ะ ตรงเนี้ย รู้แต่ว่าได้ห้าส่วนหกของชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเฉลี่ยแล้ว เดินทางได้ สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตร งั้นเขาอยากถามว่าพ่อเดินทางได้กี่กิโลเมตร อ่ะ เรามาดูนะ มันก็ต้องคำตอบมันก็ต้องน้อยกว่า สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้คือทั้งหมด สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตรนะ แต่พ่อเดินได้แค่นี้ แสดงว่าพ่อเดินเนาะได้น้อยกว่า สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตรแน่นอนนะคะ ฉะนั้นการตอบเด็กๆก็ดูบาร์โมเดลแล้วก็ไปประมาณกับคำตอบได้นะ ต้องน้อยกว่า สี่กิโลเมตรแน่นอนนะคะ มาดูนะ จะเป็นเท่าไหร่นะคะ พ่อเดินได้ ห้าส่วนหกชั่วโมง วิธีทำ พ่อเดินออกกำลังกายเฉลี่ยชั่วโมงละอ่ะพ่อ เดินออกกำลังกาย เฉลี่ย ชั่วโมงละ สี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตรนะคะ และวันนี้ พ่อ เดิน ออกกำลังกาย ได้เป็นห้าส่วนหกชั่วโมง พ่อเดินออกกำลังกายได้ระยะทางเท่าไหร่อ่ะพ่อ เดิน ออก กำลังกาย ได้ ระยะทาง เอาเศษห้าส่วนหกมาคูณกับสี่เศษสามส่วนห้าลูกหน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะ เวลาการคูณเศษส่วนเราต้องแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนเด็กๆดูนะ ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ คูณกับ ล่างคูณข้างบวกบนลูกห้าสี่ยี่สิบยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ส่วนห้า ตัดทอนไปเลยนะคะห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้า อ้าว ข้างบนเหลือยี่สิบสามข้างล่างเป็นส่วนหก เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคละด้วย ข้อนี้ตอบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดนะคะสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม สามเศษห้าส่วนหก อ่ะพ่อออกกำลังกายได้สามกิโลกว่าๆนะคะ วิธีคิดเนาะ เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย พ่อจะได้ ออกกำลังกายได้ระยะทางสี่เศษสามส่วนห้ากิโลเมตร แต่วันเนี้ยพ่อเดินแล้วได้เศษห้าส่วนหก ของชั่วโมงเองนะคะ ฉะนั้นพ่อจะออกกำลังกายได้เท่าไหร่แสดงว่าคำตอบก็ต้องน้อยกว่าสี่กิโลกว่าๆแน่นอนนะคะ ต้องน้อยกว่าสี่เศษสามส่วนห้ากิโลนะเพราะเดินได้แค่นี้เองจากทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดระยะทางเนี่ยมันสี่เศษสามส่วนห้านะคะ ตรงนี้เป็นวิธีทำ อ่ะต่อด้วยข้อที่สามนะคะ ผ้ากุ้นสำเร็จรูปยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ปิ่นนำมาตัดเป็นเจ็ดเส้น ยาวเส้นละเท่าๆกัน เพื่อนำมาเย็บเป็นขอบที่รองจาน ผ้ากุ้นแต่ละเส้นจะยาวกี่เมตร อ้าว ผ้ากุ้นทั้งหมดยาวนะคะห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร เนี่ยคือทั้งหมดเลยนะ ยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนำมาตัดเป็นเจ็ดเส้นลูก อ่า เราก็แบ่งเป็นเจ็ดส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แบ่งเป็นเจ็ดส่วนเท่าๆกัน เขาถามว่าแต่ละเส้นเนี่ยยาวเส้นละเท่าไหร่ อ่า ความยาวของแต่ละเส้นเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาห้าเศษหนึ่งส่วนสี่มาทำยังไงลูก หารด้วยเจ็ดใช่ไหม อ่า วิธีทำนะคะ วิธีทำผ้ากุ้นสำเร็จรูป โทษที สำเร็จรูป ยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะ นำมาตัดเป็นเจ็ดเส้นเท่าเท่ากัน อ่ะ ย่อให้แล้วนะ นำมาตัดเป็นเจ็ดเส้น เส้นละเท่าเท่ากันนะคะ ดังนั้น ผ้ากุ้น ผ้า ใช่ไหม กุนกุนกุ้นกุ้น ผ้ากุ้น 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 แต่ละเส้นยาวเท่าไหร่ เราก็เอาห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเจ็ดนะคะ การหารเศษส่วนก็ต้องทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อน ตรงนี้หาสี่ยี่สิบบวกอีกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่หารด้วยเจ็ด เจ็ดก็คือเจ็ดส่วนหนึ่งอ่ะ ยาวเท่าไหร่เมตร ก็ตัวตั้งคงเดิมลูก เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ อ่า เฉียงเฉียงตรงนี้ครูเอาแม่เจ็ดตัดนะคะ เนี่ย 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 อ่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้แล้ว ได้แล้ว ก็เท่ากับสามส่วนอะไรลูก สามส่วนสี่เมตรนะคะ ตอบเศษสามส่วนสี่เมตร อ่ะนี่คือข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ แป้งซื้อไข่เป็ดหกสิบฟอง นำไปทำอาหารเศษสองส่วนสิบห้าของจำนวนไข่เป็ดที่ซื้อมา แป้งนำไข่เป็ดไปซื้อ เฮ้ย แป้งนำไข่เป็ดไปทำอาหารกี่ฟอง อ่ะ ซื้อไข่เป็ดมาทั้งหมดหกสิบฟอง หกสิบฟองเนี่ย เอาไปทำอาหารเศษสองส่วนสิบห้า แสดงว่าวาดบาร์โมเดลเป็นสิบห้าส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าส่วน นำไปทำอาหารสองส่วนตรงนี้นะคะ อ่า สองส่วนสิบห้า เขาถามว่าแป้งเนี่ย เอาไข่เป็ดไปทำอาหารเท่าไหร่ ถ้าดูจากวิธีคิดแล้ว หกสิบฟอง สิบห้าส่วนมีหกสิบฟอง ถ้าหนึ่งส่วนเราก็เอาหกสิบหารด้วยสิบห้าลูก สิบห้าคูณอะไรได้หกสิบ คูณสี่ ใช่ไหม สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ แสดงว่าหนึ่งส่วน จากทั้งหมดสิบห้าส่วนเนี่ยนะ หนึ่งส่วนเท่ากับ สี่ฟอง ใช่ไหม สิบห้าส่วนมันเท่ากับหกสิบฟองอ่ะ ใช่ไหมลูก เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบห้าส่วน อ่า สิบห้าส่วน เท่ากับหกสิบฟอง ถ้าหนึ่งส่วนก็เท่ากับหกสิบหารสิบห้าก็เท่ากับสี่ฟอง แล้วนำไปทำอาหารสองส่วน ก็สองคูณสี่ก็เท่ากับแปดฟอง จบละ เราเอาไปทำอาหารแปดฟองจบแล้วนะคะ ข้อนี้แต่เขาให้แสดงวิธีทำด้วย อ่ะทำสักหน่อยวิธีทำแป้ง ซื้อ ไข่ เป็ด หกสิบฟองนะคะ นำไปทำอาหาร เศษสองส่วนสิบห้าของไข่ที่ซื้อมาเนาะดังนั้น แป้ง นำไข่เป็ด ไปทำอาหาร เราก็เอาสอง เอาไปทำอาหารสองส่วนสิบห้าของทั้งหมดก็คือหกสิบนะคะ มาดูนะ ตัดทอนกันได้ค่ะ เอาแม่สิบห้าตัดทอนเลยค่ะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ สองคูณสี่ก็เป็นแปดนะคะ ได้แล้ว แล้วก็ตอบ ตอบ แปดฟอง